ลำดับต่อนนี้ไป ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำในการปฏิบัติสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มาใหม่ ก็อาจจะสงสัยว่าการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ ทำไมจึงไม่ให้ใช้คำภาวนาแบบเก่าๆตามที่ปฏิบัติกันมาแล้ว ทั้งนี้ก็ได้โปรดทราบ ว่าคำภาวนาที่ภาวนาอย่างไหนก็ได้ไม่จำกัด นั่นเป็นการปฏิบัติในขั้นของสุขวิปัสสโก ในการเจริญพระกรรมฐานนี้มีทั้งสี่หมวดคือหนึ่งสุขวิปัสสโก หมวดนี้ภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามอัธยาศัย ถ้าไม่หวังกรรมฐานสี่สิบ หวังว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ถึงฌานสมาบัติ แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณพวิปัสสนาตัดกิเลสที่เป็นสมุฏเหตุประหาร อย่างนี้ไม่จำกัดคำภาวนา แต่ว่าได้สุขวิปัสสโกนั่นแหละถ้าว่าหวัง ทรงกรรมฐานสี่สิบก็ต้องเปลี่ยนคำภาวนาเป็นสี่สิบอย่าง ตามกฎที่วางไว้ สำหรับอีกสามขั้นคือเสวิโชชลปิญโยปฏิสัมภิทัปปโต มีคำภาวนาอย่างละหลายหลายแบบและหลายชนิดแต่ถ้าว่าจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เพราะวันนี้พระบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มาใหม่โปรดทราบ ว่าคำภาวนานี้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คือสัพนะมะพะทะ ที่ย้ำเนี่ยเกรงว่าจะฟังไม่ถนัด เวลาภาวนาใช้แบบนี้ เวลาหายใจเข้า นึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ แล้วก็เวลาภาวนาก็ดี รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี ปล่อยลมหายใจไปตามสบาย อย่าบังคับลมหายใจให้แรงๆหรือหนักหน่วงจะได้รู้ง่ายๆอันนี้ไม่ถูก ต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติเอาจิตเข้าไปรับทราบ ว่าเวลานี้หายใจเข้าแล้วก็นึกว่านะมะ เวลาลมหายใจออกแล้วก็นึกว่าพระพระ ปล่อยลมหายใจตามสบายแล้วก็ว่าเบาๆช้าๆไม่ไม่ต้องว่าออกเสียง นึกตามจะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็เป็นรายการที่สอง การภาวนานี่ไม่ต้องใช้สมาธิสูง ไม่ต้องทำอารมณ์ให้สงัดจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งหมด ปล่อยลมไปปล่อยลมตามสบายๆมันทรงจิตได้แค่ไหนก็ปล่อยไปตามแค่นั้น หูยังได้ยินเสียงอยู่ก็ช่างไม่ต้องไปบังคับหูไม่ให้ได้ยินเสียง ในบางวาระภาวนาไปภาวนาไปอาจจะเผลอไปบ้าง ก็ปล่อย พอนึกขึ้นมันได้ว่าเผลอไปก็จับเริ่มต้นใหม่ หายใจเข้านึกว่านะมาหายใจออกนึกว่าพระทะไปอีก อีกสักครู่หนึ่งมาจะเผลอไปบ้าง รู้ตัวก็ดึงกลับมาใหม่ อย่างนี้ใช้ได้ หรือไม่ใช่ว่าในช่วงภาวนามันจะไม่นึกอะไรเสียเลยนี่เราห้ามมันไม่ได้แต่ความจริงแล้วก็ไม่อยากให้มันนึกอย่างอื่น ได้ใส่ที่จิตมันชิน แต่เวลาที่ภาวนาอยู่เนี่ยเขาต้องการให้จิตเป็นสมาธิ คำว่าสมาธินี่ก็ไม่จำเป็นต้องหูไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อจิตมันจะไม่หลงไม่คว้าอย่างอื่นมาบ้างก็ไม่จำเป็น หูได้ยินอะไรก็ช่าง จิตจะไปคว้าอะไรอื่นมาบ้างก็ช่างรู้ตัวก็ตัดมันไปเริ่มภาวนาใหม่ เมื่อทำได้อย่างนี้ท่านก็เรียกว่าจิตเป็นสมาธิเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าจิตของท่านตั้งอยู่ในอุปจารสมาธินี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นจิตที่ตั้งอยู่ในอารมณ์เป็นทิพย์พอดีพอดี หมายความว่าถ้าจิตเป็นฌานก็เลยไปเลยความเป็นทิพย์ ถ้าต่ำกว่าอุปจารสมาธิคิดมากเกินไปก็จิตก็ไม่เป็นทิพย์อีกเหมือนกัน ต้องว่าไปแบบสบายๆต้องกับเผลอบ้างดึงมันได้บ้างแต่ว่าดึงมาได้มากกว่าเผลอ ตรงอยู่ได้มากกว่าเผลออย่างนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ แต่ในขณะที่ภาวนาอยู่นี่จงอย่านึกอยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งหมด เพราะว่าเป็นการที่ต้องการให้จิตมีกำลัง ถ้าไปนึกอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตก็เลยหมดกำลังใช้งานเสียก่อน อย่าเพิ่งใช้งานจิต เอาตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาเท่านั้น เมื่อจิตมีกำลังพอสมควรก็เรียกว่าอุปจารสมาธิอารมณ์ก็เป็นทิพย์ ตอนนั้นเมื่อเวลาได้สัญญาณจะมีคนเข้าไปแนะนำท่าน ตอนที่คนเข้าไปแนะนำนี่ตอนนั้นก็หยุดคำภาวนาเสียหมด แล้วก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออก ฟังคำแนะนำของผู้แนะนำผู้แนะนำบอกยังไงตัดสินใจไปตามนั้นนี่สำหรับท่านผู้ใหม่นะ สำหรับท่านผู้ใหม่วิธีปฏิบัติก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก แต่ต้องระวังใจของท่านให้มันทรงตัวจริงๆแต่ว่าแค่นั้นเป็นวิธีปฏิบัติ แต่การใช้กำลังใจนี่ต้องฟังต่อไปนี้ด้วย การใช้กำลังใจของท่านถ้าไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีผล ถ้าใช้กำลังถูกต้องตามที่จะบอกต่อไปนี้แล้วก็คืนนี้มีผลแน่นอน สวรรค์อยู่ที่ไหนท่านจะไปสวรรค์ได้ พรหมอยู่ที่ไหนท่านจะไปพรหมได้ นิพพานอยู่ที่ไหนท่านจะไปนิพพานก็ได้ ถ้ามีเวลาครูก็อาจจะพาไปนรกไปดูนรกบ้างไปดูเปรตบ้างดูอสุรกายบ้างดูสัตว์เดรัจฉานบ้าง แล้วก็สำหรับท่านที่ได้ผ่านมาแล้วก็วันนี้ก็มีการฝึกญาณแปด นอกจากจะฝึกอารมณ์ให้เป็นทิพย์รู้สวรรค์รู้นรกรู้นิพพาน แล้วก็ยังมีญาณแปดเป็นพิเศษอีก สำหรับญาณแปดนี่ก็หนึ่งทิพยคุญาณ การเห็นผีเห็นเนื้อดายเห็นนรกเห็นสวรรค์รู้อารมณ์รู้ของที่ลี้ลับเรียกว่าทิพยคุญาณ สำหรับผู้ที่ได้มาแล้วก็ได้มาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนตั้งเป็นวานนี้ อันนี้เป็นอันดับต้นแต่ว่าอย่าทิ้งนะทิพยคุญาณนี่ทิ้งไม่ได้ต้องให้คล่องตัว ต่อไปก็เป็นการฝึกญาณที่สองแต่ความจริงไม่ไม่จริงๆไม่ถือว่าฝึกถ้าเราได้มโนมยิทธิแล้วมันมีกำลังสูงกว่า เป็นแต่เพียงว่ารู้จักเอาสิ่งนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นของที่เรามีอยู่แล้วเราไม่รู้จักใช้ ถ้าฝึกจริงๆมันยากมาก แต่คนที่ได้มโนยิทธิแล้วของเหล่านี้ก็ติดตามมาเลย หากว่าไม่แนะนำกันไม่รู้วิธีใช้ก็ไปบอดเฉยๆไม่ได้ใช้ของ อันดับที่สองญาณที่สองก็เป็นจุตูปปาติญาณ จุตูปปาติญาณนี้ถ้าเราฝึกจึงคล่อง เห็นคนเห็นสัตว์ เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนนี้หรือสัตว์คนนี้ ก่อนจะมาเกิดเป็นคนนี้เขามาจากไหน ถ้ายินข่าวคนตายไม่ต้องเห็นหน้าไม่ต้องรู้ประวัติ เราก็จะรู้ได้ทันทีว่าคนตายที่ตายแล้วไปไหน อย่างนี้เขาเรียกจุตูปปาติญาณ ต่อไปก็เป็นเจโตปริยญาณ เราได้ยินชื่อคน เราจะรู้ได้ทันทีว่าจิตใจของคนนี้เป็นใจดีหรือว่าใจเลว เป็นปุถุชนคนธรรมดาและเป็นผู้ทรงฌานโลกี หรือว่าเป็นพระอริยเจ้าเรารู้ได้ นั่นต่อไปอีกอันก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ เราสามารถจะระลึกชาติถอยหลังชาติของเราได้ตามลำดับไม่ขัดข้อง เราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างเรารู้หมดพ่อชื่อไรแม่ชื่อไรตัวเราชื่อไรมีอาชีพเป็นยังไงมีความดีความเด่นความลำบากยากแค้น เป็นยังไงเรารู้ประวัติเดิมเราหมดได้ทุกชาติ แล้วต่อไปก็มีอตีตังสญาณสามารถรู้เหตุการณ์ในอดีตที่ล่วงมาแล้วของเราเองของคนอื่นของสัตว์ของสถานที่ อนาคตังสญาณรู้อนาคตข้างหน้าของเราด้วยของเขาด้วยของสถานที่ด้วย ปัจจุบันสัญญาณเวลานี้ใครอยู่ไกลแสนไกลมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็มีความสุขหรือความทุกข์อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เราก็รู้ได้ แล้วก็ยถากรรมโมตายาน ญาณตัวนี้ถ้าเรามีความสุขหรือมีความทุกข์มีคนกลั่นแกล้งและมีคนส่งเสริม เราจะรู้ว่าชาติก่อนเราทำอะไรไว้จึงให้ผลเป็นอย่างนี้ เห็นเขาใครเขามีความสุขเขามีความทุกข์เราจะรู้ได้ทันทีว่าคนที่มีความสุขความทุกข์นั้นต้องอาศัยกรรมอะไรช่วย และอาศัยกรรมอะไรบันดาลซ้ำเติม ญาณทั้งหมดนี้ถ้าฝึกได้ทำให้คล่องจะมีความสบายใจมาก จิตจะเป็นสุข นี่เป็นว่าท่านที่ปฏิบัติใหม่วันนี้ยังไม่ได้กับเขา ถ้าปฏิบัติได้แล้ววันนี้พรุ่งนี้เขาจะสอนญาณแปดให้ สำหรับท่านที่ได้แล้วซักซ้อมไว้เสมอๆเพื่อการทรงตัวของญาณแปดเพื่อความคล่องแคล่ว แล้วก็จงอย่าทิ้ง ไม่ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ถ้าจะทรงจริงๆจะมีผลจริงๆคือว่าท่านที่มาปฏิบัติใหม่เพื่อต้องการให้ได้ในวันนี้ และก็ท่านที่ปฏิบัติเก่าต้องการให้ญาณต่างๆที่ได้แล้วไม่เสื่อมแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปทุกวัน จะต้องรักษาอารมณ์ใจของเราต่อไปนี้เป็นปกติ อันดับแรกให้มีความรู้สึกอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะมีสามีมีปัญญามีบุตรดามีลูกมีหลานมีเหลนอย่างไรก็ตาม ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคนแวดล้อมมากแต่เราก็เป็นคนคนเดียวอยู่เสมอ เรื่องส่วนหนึ่งของเราเป็นคนคนเดียว นั่นก็คือร่างกายของเราเอง ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เป็นสองคนไม่เป็นพวกมาก เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราเป็นเด็ก ถ้าเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็เป็นของเราคนเดียว ไม่มีใครเขาไม่ช่วยให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วขึ้นมาได้ หรือว่าถ้าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวจะเร็วตามกาลเวลาก็ไม่มีใครสามารถจะมากลั่นแกล้ง ให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวช้าไปได้ เป็นนั้นว่าเราก็เป็นเราคนเดียวไม่มีใครมาห้ามปรามได้ นี่หนึ่งเป็นจุดหนึ่ง และจุดที่สองเมื่อถึงเวลาเราเป็นหนุ่มเป็นสาว ตอนที่เราจะแก่ มันค่อยๆแก่ไปทุกวันทุกวัน อันนี้ถ้าว่าเราแก่แล้วมันไม่ดีถ้าคนอื่นเขาเสียดายว่าถ้าเราแก่แล้วเรี่ยวแรงมันน้อยปัญญามันไม่ดีความคล่องตัวไม่ดี เวลาที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวทำงานคล่องช่วยเหลือเขาดีเขาไม่ต้องการให้เราแก่ เขาจะมาดึงแบ่งความแก่จะไปเราจากเราไปคนละนิดคนละหน่อยเพื่อไม่ให้เราแก่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เมื่อความแก่มันจะเข้ามาถึงเรามันก็ต้องแก่ รวมความเราก็ต้องแก่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามาแบ่งความแก่ของเราไปได้ ต่อมาในขณะที่ทรงตัวอยู่นี่ถ้าบังเอิญเราจะป่วยไข้ไม่สบาย สมมติว่าเราเป็นหัวหน้าบ้านเป็นหัวหน้ากลุ่ม ถ้าหัวหน้าบ้านหัวหน้ากลุ่มเจ็บป่วยแค่คนเดียวคนในกลุ่มในบ้านนั้นก็มีความลำบากเพราะขาดหัวหน้า ต่างคนทุกคนก็ไม่อยากให้หัวหน้ากลุ่มเจ็บไข้ไม่สบาย แต่มีใครบ้างไหมที่จะมาช่วยแบ่งความป่วยไข้ของเราไปคนละเล็กคนละน้อย เราจะได้ไม่ป่วยไม่ไข้มันก็ทำไม่ได้ เมื่อเราจะป่วยเราก็ต้องป่วยคนเดียวคนอื่นช่วยป่วยไม่ได้และแบ่งป่วยก็ไม่ได้ นี่ถ้าความตายเป็นที่จะเข้ามาถึงเราคนทุกคนที่ก็มีความรักเรามีความหวังดีต่อเรา ถ้าเขาไม่ต้องการให้เราตายเขาจะแบ่งความตายไปไว้คนเล็กคนน้อยเขาก็ไม่ตายแต่ว่าร่างกายทรุดไปนิดหนึ่ง แรงแรงหมดไปหน่อยหนึ่ง ไม่ว่าสุขภาพโทรมไปนิดหนึ่งก็แบ่งกันไปคนละน้อยละน้อยเพื่อแบ่งไปเพื่อไม่ตาย เขาก็ไม่ตายเราก็มีความสุขมีความสบายเขาก็แบ่งไม่ได้ เราก็ต้องตายคนเดียว ตอนนี้ขอทุกท่านจงรักษากำลังใจไว้อย่างนี้ ว่าเราจะอยู่สักกี่คนก็ตามเราก็คือคนคนเดียว เวลาที่เราหิวเราก็หิวคนเดียวเราร้อนเราก็ร้อนคนเดียวเราหนาวเราก็หนาวคนเดียวเราป่วยเราก็ป่วยคนเดียวเราแก่เราก็แก่คนเดียวเราจะตายเราก็ตายคนเดียว แต่ว่าคำว่าคนเดียวในที่นี้ไม่ได้ตัดความเมตตาและความกตัญญูของท่าน เรารู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของเราคนเดียวก็จริงแหละแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำ ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นหัวหน้าและเป็นคนใต้บังคับบัญชา งานทุกอย่างในหน้าที่ทำให้ครบถ้วนทุกอย่าง อย่าให้บกพร่องการทำนาทำไร่ทำสวนค้าขายการแสวงหาทรัพย์สิน มาเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวให้เป็นความสุขต้องทำให้ครบทุกอย่าง ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าคนเดียวแล้วก็เลยไม่คบใครไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราไม่ทำนั่นแหละมันจะเป็นคนเดียวไม่ได้ จิตมันจะวุ่นถ้าเราทำเสียครบเรามีข้าวกินเรามีกับกินเรามีเงินใช้เรามีที่อยู่ ตามสมควรแก่ฐานะความกังวลของจิตมันก็ไม่มี เมื่อความกังวลของจิตไม่มีจิตแล้วก็เป็นสุขเพราะว่าเราจะเจริญสมาธิของเรานี่ เราจะทำสมาธิเราทำวิปัสสนาก็สบายงานกลางวันมีอะไรบ้างทำให้หมด ทำให้ครบอย่าเป็นค้างงานวันนี้อย่าค้างถึงวันพรุ่งนี้เวลาเจริญสมาธิจิตก็เป็นสุข ถ้าค้างแล้วก็จิตมันกังวล อีกรายการที่สองงานได้ความกตัญญูรู้คุณสงเคราะห์บุคคลผู้มีคุณอันนี้ต้องทำให้หนัก ถ้าทำหนักแล้วก็ผลการปฏิบัติมีผลมาก และก็เวลาที่เราปฏิบัติสมาธินี่ เวลานี้เราตัดความห่วงใยอะไรเสียหมด คิดว่าเวลานี้เราคนเดียวจริงๆลูกหลานเหลนเราพาทำภารกิจให้ครบทุกอย่างเราไม่ห่วงเขาแล้วเวลานี้เราห่วงเราคนเดียว แล้วก็นึกไปทีว่าเอ๊ะไอ้ตัวเราถ้ามันจะตายเวลานี้เราห่วงไหมเนี่ย แล้วก็ต้องรู้ตัวเราว่าหนึ่งอันดับแรกเราไหว้พระรัตนตรัยคือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เวลานี้เราได้ไหว้พระอริยเจ้าคือมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ถ้าเราตายเวลานี้อย่างเร็วๆเราก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มันก็ดีกว่าความเป็นมนุษย์ที่นั่งอยู่ เวลานี้เรามีโอกาสสมาทานศีลโอ้ศีลนี่ก็ดีมาก ศีลนี่บอกสีเลนะสุคติงยันติตายแล้วไปสวรรค์ ถ้าไปเกิดเป็นคนใหม่ก็มีความสุขมีความสมบูรณ์มีความสวยสดงดงามมาก สีเลนะโภคสัมปทา เป็นเทวดาก็มีทิพยสมบัติมากเกิดเป็นคนก็ร่ำรวยมหาศาล สีเลนะนิพุติงยันติเรามีศีลศีลจะพาเราไปนิพพาน ก็เลยตัดสินใจว่าถ้ามันตายเวลานี้ก็ช่างมันที่ร่างกาย ตายจากคนเป็นเทวดาจะไปเสียดายอะไรกับมัน ตัดสินใจว่าถ้าตายเวลานี้ก็ช่างอย่างเลวที่สุดฉันก็ไปสวรรค์ เป็นเทวดาดีไม่ดีสีเลนะนิพุติงยันติศีลที่เราสาได้ดีแล้วพาฉันไปสวรรค์นี่สบายมาก ตัดสินใจไม่ห่วงไม่ใยคนอื่นและไม่ห่วงไม่ไม่ห่วงใยร่างกายฉันด้วยนี่กรรมฐานนี่ไปได้ดีนะ นี่คำถามว่าทุกคนตัดสินใจได้อย่างนี้แล้วก็คือเนี่ยคนที่มาใหม่ทุกคนได้แจ่มใสชัดเจน เห็นสวรรค์เห็นพระพุทธเจ้าเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็นพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้วเห็นพระพุทธเจ้าเห็นเห็นภาวะพระนิพพาน จะเป็นที่ชื่นใจของทุกคนทั้งหมด แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ไปไม่ได้จะมาโทษกันนะบอกแล้ว เตรียมความและการปฏิบัติวันนี้ให้ตัดสินใจไว้โดยเฉพาะ ว่าเราปฏิบัติเพื่อนิพพาน อย่าไปตีตัวก่อนค่อยว่าเราไปนิพพานไม่ได้เขาจะบอกไว้ให้ ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าปุพเพกตปุญญาตา คนทุกคนน่ะถ้าต้องการในการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน โดยที่ไม่มีใครจ้าง โดยที่ไม่มีใครบังคับ และก็ไม่สักแต่ว่าจะมาดูเขาทำตั้งใจไว้เลยว่าไปคราวนี้ฉันอยากจะได้ญาณต่างๆที่เขาได้กัน มาด้วยความสนใจมาด้วยความเต็มใจ ที่อย่างนี้ด้วยมาด้วยศรัทธาแท้ พระพุทธเจ้าท่านเรียกคนประเภทนี้ที่เรียกว่าปุพเพกตปุญญาตา คำว่าปุพเพกตปุญญาตาได้หมายความคนพวกนี้เนี่ยสั่งสมบุญบารมีมามหาศาล นับเป็น นับเป็นอสงไขยอสงไขยกัป ไม่ใช่อสงไขยกัปเดียวนับเป็นหลายๆอสงไขยกัป ถ้าว่าถึงโดยปฏิบัติท่านเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติถึงขั้นปรมัตถปฏิบัติ ให้ปรมัตถ์นี่สำหรับอย่างยิ่ง ถ้าเรียกเป็นบารมีเขาเรียกปรมัตถบารมีเห็นไหม เป็นบารมีที่มีความสูงส่งมาก และคนใดที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมีเนี่ยคนทุกคนประเภทนั้นมีหวังนิพพานในชาตินี้ทุกคน เว้นแต่ว่าถ้าว่าท่านผู้ใดไม่รู้จักใช้บารมีให้เป็นประโยชน์มันก็จุดบอดเหมือนกัน แทนที่จะไปนิพพานได้ก็ไม่ได้ไปเหมือนกับคนที่มีความโง่ มีเงินอยู่ในกระเป๋ามากๆแต่ไม่รู้จักใช้เงิน เดินหิวกับตายเสื้อขาดกางเกงขาดหมวกขาดรองเท้าขาด ก็นุ่งขาดลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งไม่มีอาหารกินก็หิวโซเซโซเซ แต่เนื้อแท้จริงๆไอ้เงินในกระเป๋านั้นมันใช้ได้ซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อหมวกซื้อรองเท้าซื้ออาหารกินได้ แต่มันใช้ไม่เป็นเพราะความโง่ก็ต้องหิวแบบนั้นอดดีไม่ดีอดตายไปเลย ไม่รู้จักความสุขในการมีทรัพย์ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เหมือนกับคนที่มีปรมัตถบารมี มีบารมีเต็มสั่งสมมาดีแล้วอย่างคนที่พอใจในการเจริญพระกรรมฐาน ด้วยศรัทธาแท้เนี่ย ถ้าปล่อยบารมีไม่สั่งสมต่ออีกนิดหนึ่ง ไม่หวังพระนิพพานชาตินี้ก็ไม่ได้ไปนิพพาน ถ้าชาติต่อต่อไปถ้าไม่หวังอีกก็ไม่มีโอกาสจะไปนิพพาน ถ้าหวังตั้งใจไปนิพพานชาติไหนก็ได้ไปชาตินั้น ฉะนั้นขอทุกคนที่มาเนี่ยรู้ตัวไว้ด้วย ว่าที่ท่านมาด้วยความตั้งใจจริงนะไม่ใช่สักแต่ว่ามา ต้องการปฏิบัติจริงเวลานี้ก็ตัดสินใจจริงรู้ตัวว่านี่เราเป็นคนปฏิบัติแบบนี้มันหลายอสงไขยกับ เราเป็นคนที่มี บารมีเต็มที่เรียกว่าปรมัตถบารมี เรามีสิทธิ์ที่จะไปนิพพานได้ชาตินี้ แล้วเราจะเกิดมาทำไมอีกเกิดเป็นมนุษย์ก็ลำบาก เป็นเทวดาและพรหมก็ไม่เป็นเรื่อง เราไปนิพพานดีกว่า อันนี้ที่จะไปนิพพานจะต้อง กันนรกซะก่อน อันดับแรกต้องกันนรกซะก่อน วิธีกันนรกก็คือให้ตัดสินใจแบบนี้นะ ว่าต่อไปอีกถ้าบังเอิญจะเกิดอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ตามทำบาปอกุศลมาเท่าไรก็ตาม เราไม่มีโอกาสลงนรกแน่นอน เพราะบาปพวกนั้นรบกวนเราไม่ได้ตามเราไม่ทัน ต้องทำใจแบบนี้นะ ทำใจแบบนี้ทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปตั้งใจไว้เลยจนกว่าจะตาย ทำใจแบบนี้ทำไงคือหนึ่ง เราใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าดีไหม พระธรรมดีไหมพระอริยสงฆ์ดีไหมพระอริยสงฆ์นี่จะไปดูพระทั่วๆไปไม่ได้นะ พระที่บวชมาเละเทะไม่ใช่อริยสงฆ์อริยสงฆ์หมายความตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ทั้งสามท่านนี่ท่านดีแล้วก็มอบกายถวายชีวิตเลยเมื่อกี้นี้เราบอกแล้วเนี่ยขอมอบกายถวายชีวิตต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การมอบกายถวายชีวิตจะหมายยอมรับนับถือพระองค์ด้วยความจริงใจ แล้วก็จะปฏิบัติตามคำสั่งและคำสอนของพระองค์ พระองค์สั่งมายังไงสอนมายังไงจะปฏิบัติตามทุกอย่าง ตั้งใจเสียเดี๋ยวนี้นะแบบนี้ นี่คำสั่งอันดับแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งทุกท่านจงมีศีล สำหรับฆราวาสอันดับแรกก็ศีลห้า พระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลทุกสิกขาบทห้าข้อนี้มันจะเป็นจะตายยังไงก็ตามเราไม่ยอมละเมิดแน่นอน ศีลนั้นมันขาดยากมันจะต้องขาดด้วยเจตนา ถ้าเราไม่ตั้งใจเราไม่เห็นเราเผลอไปนี่ถูกตัดตายมันก็ไม่บาป ของก็หล่นอยู่แล้วมีเจ้าของเราไม่รู้มีเจ้าของแล้วหยิบไปไม่ถือเป็นการลักการขโมย แต่บังเอิญเจ้าของเขามาทวงมาถามก็ให้เขา เราไม่รู้มีเจ้าของ อย่างนี้เป็นต้น ตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์สำหรับฆราวาส ศีลห้านี่เป็นศีลถึงพระโสดากับสกิทาคามี ถ้าบุคคลใดที่จิตรักศีลแปดเป็นปกตินั้นจิตเริ่มเข้าเป็นพระอนาคามี อันดับแรกตั้งใจไว้เลยเดี๋ยวตั้งแต่เวลานี้ไปจะเป็นจะตายไงก็ตามไม่ละเมิดศีลห้าแน่เว้นไว้แต่เผลอเผลอเขาไม่ถือว่าทำลายศีล เมื่อจิตแน่วแน่แล้วก็ตั้งใจไว้จุดหนึ่ง ว่าเราเกิดมันมาก เราบำเพ็ญบารมีมาดีถึงขนาดนี้แล้ว เวลานี้เราเป็นคนที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมี ถ้าเราจะมัวคิดอยากจะเกิดเป็นคนเป็นเทวดาและพรหมนี้เราก็โง่เต็มที คนอย่างเราเคยเป็นไปเกิดเป็นเทวดามาเยอะ เกิดเป็นพรหมมาเยอะมันก็อยู่ไม่ได้ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บางชาติก็เผลอลงนรกไป ต่อนนี้ไปเราไม่เอาเทวดาหรือพรหมนี่เกิดแล้วไม่อยู่ปกติไม่อยู่ตลอด เราไปอยู่ที่ตลอดตลอดกันเลย อยู่ให้มันสบายไม่มีความสุขไม่มีแก่ไม่มีป่วยไม่มีหนาวไม่มีร้อนไม่มีทุกข์มีแต่ความสุขอย่างเดียว ที่นั่นเขาเรียกกันว่านิพพาน แล้วก็ตัดสินใจเลยว่าวันนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายฉันเอาจุดเดียวคือต้องการนิพพาน แต่การที่จะไปนิพพานได้ต้องกันนรกเสียก่อนคือมั่นมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าและพระธรรมพระสงฆ์ เอาศีลห้าเป็นกำแพงกั้นนรก กั้นนรกด้วยศีลห้าคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีศีลห้าประการดีเท่าสองสองอย่างมีครบ เคารพพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วยมีศีลห้าบริสุทธิ์มีกันนรกได้เด็ดขาด แล้วก็นอกจากการนรกอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจศีล จะพาเราไปนิพพาน ฉะนั้นในเมื่อกำลังพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อำนาจศีลจะพาไปนิพพานแล้วก็ตั้งใจไปนิพพานถ้าเราไม่ตั้งใจไปเราดื้อท่านพาเราไปไม่ได้ เราไม่ต้องไม่ดื้อ ไม่ดื้อทำไงตัดสินใจเลยตั้งนี้ไปฉันไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ทำความดีทุกอย่างนับแต่เวลานี้ไปฉันต้องการนิพพาน ร่างกายนี้มันตายเมื่อไรฉันไปนิพพานทันที ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้วันนี้คนที่ยังไม่ได้ได้จำใช้ชัดเจน คนที่ได้อยู่แล้วจะได้ดียิ่งขึ้นไปทุกวันทุกวันจะคล่องทุกอย่าง ญาณที่ได้ทั้งหมดไม่มีการเสื่อมตายเมื่อไรปณิพานมันนั้น เวลานี้ก็หมดเวลาต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มาใหม่ ให้เริ่มภาวนาวนะมะปะทะนะจะให้เวลาสิบห้านาที เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่เวลาที่มีคนเขาไปนั่งข้างหน้าเขาจะแนะนำตอนนั้นหยุดภาวนาเสีย ไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกฟังคำเขาแนะนำเขาแนะนำยังไงตัดสินใจไปอย่างนั้น ถ้าเขาถามว่าเห็นอะไรไหม ความจริงมันยังไม่เห็นแต่ว่าจิตมันรู้เขาเป็นจิตอธิบดีโคยานคือจิตมันเป็นทิพย์ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ จิตมันเป็นทิพย์มันรู้ถูกรู้ตรง ก็บอกเวลานี้เห็นพระพุทธเจ้าไหมจิตมันบอกมีตอบเลยว่ามี พระพุทธเจ้าแต่งตัวยังไงรู้ว่าจิตมันนึกว่าเขียวก็เขียวแดงก็แดงมันนึกเองไม่ได้สมาธิบังคับความเป็นทิพย์บังคับ พอครูเขายืนยันสองสามคำที่ตอนนี้ความสว่างเริ่มเกิด เริ่มเห็นภาพที่แรกมันรู้ทางใจเฉยได้เห็นภาพชัด ต่อไปเขาจะพาไปพระจุลามณีพอถึงพระจุลามณีจะสว่างชัดเจนดีกว่าเก่าไม่มากนักก็จะเห็นชัดขึ้น ต่อไปเขาจะพาไปนิพพานตอนนี้แก้วคนใดถ้าไปนิพพานได้วันนี้ตายเมื่อใดไปนิพพานเมื่อนั้น ต่อนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านเริ่มปฏิบัติได้